อาลัย อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์จากไปด้วยโรคหัวใจ นับเป็นข่าวที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เมื่อวงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งราย เนื่องจากว่าเธอป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะ วงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือคุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ที่เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจเมื่อวานนี้ในเวลา 16:47 น.ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยทางคุณเพลงผู้เป็นลูกสาวยังไม่สะดวกให้ข้อมูลถึงอาการป่วยของคุณแม่ก่อนเสียชีวิต ซึ่งทางครอบครัวเตรียมตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ศาลา2วัดมกุฏกษัตริยาราม โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในวันนี้เวลา 16 นาฬิกา และจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลา 18:30 น.ยาวไปจนถึงวันที่ 3 กันยายนนี้ ส่วนพิธีฌาปนกิจศพจะแจ้งในลำดับต่อไปสำหรับประวัติของคุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2520 ด้วยการถ่ายงานโฆษณา ต่อมาได้ถ่ายแบบแฟชั่นให้กับนิตยสารต่างๆ จากนั้นเริ่มเข้าสู่วงการจอแก้วด้วยการเล่นละครโทรทัศน์จนประสบความสำเร็จ กลายเป็นหนึ่งในนางเอกชื่อดังของยุคนั้น มีผลงานเกือบเผยแพร่ที่จะทุกช่องนะคะ แล้วก็มีงานแสดงต่อเนื่องยาวนาน จนเธอกลายมาเป็นดาวค้างฟ้าอย่างทุกวันนี้ หลังจากที่วงการบันเทิงทราบข่าวการเสียชีวิตนะคะ ได้มีคนบันเทิงโพสต์ไว้อาลัยต่อการจากไปเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงคุณแอนทองประสมที่เปิดเผยว่า เธอเพิ่งได้เจอกับคุณอ้อยนะคะ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ระหว่างที่คุณอ้อยกาญจนามาอัดรายการให้กับเธอ โดยเธอโพสต์ภาพที่คุณอ้อยกาญจนามาอัดรายการพร้อมเขียนแคปชั่นนะคะ บอกว่าเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วพี่อ้อยยังเพิ่งมาอัดรายการเสือสิงห์กระทิงแซบให้แอนอยู่เลย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพี่อ้อยไม่สบาย จนมารู้ตอนออกรายการนี่แหละ หลับให้สบายนะคะพี่อ้อยคิดถึงเสมอ #กาญจนาจินดาวัฒน์
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ